มาแนะนำล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะครับในรุ่น 3ลายเซ็นตรงนะครับ โดยในรุ่น3ลายเซ็นตรงนะครับก็จะมีทรงไข่นะครับ แบบนี้นะครับซึ่งจะมีฉากสีฟ้าและก็ฉากสีขาวนะครับ มีทั้งที่อุดผงและไม่อุดผงนะครับแต่ส่วนใหญ่ลายเซ็นตรงจะไม่ค่อยเจอแบบอุดผงนะครับแล้วก็จะมีทรงสี่เหลี่ยมด้วยนะครับแล้วก็มีทรงหยดน้ำด้วยนะครับ องค์นี้นะครับเป็นทรงไข่นะครับการพิจารณานะครับ อันนี้เป็นหลังเปลือยนะครับ ด้านหลังเปลือยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าจะมีฟองอากาศนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ คือในล็อกเก็ตนะครับส่วนใหญ่นะครับในรุ่นนี้จะมีลายเซ็นโค้งนะครับซึ่งลายเซ็นโค้งจะสร้างก่อนนะครับจะนิยมกว่านะครับอันนี้เป็นลายเซ็นตรงนะครับ นี่นะครับ มองไปนะครับผิวเนี่ยของล็อกเก็ตก็จะมี ฟองอากาศนะครับในยุคสมัยก่อนรุ่นนี้เรียกรุ่นสุดท้ายแล้วกันนะครับรุ่นสุดท้ายที่ทันหลวงปู่โต๊ะเลยนะครับ ส่วนใหญ่พบเจอของลายเซ็นตรงนะครับจะไม่ค่อย มีผงนะครับถ้ามีก็จะเป็นผงออกขาวๆนะครับ แฟนเพจท่านใดนะครับมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะครับจะขายนะครับไม่ว่าจะเป็นล็อกเก็ตพระปิดตา ทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับ สามารถส่งรูปให้ดูได้ตาม ID ไลน์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับ
ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับมาทางไลน์นะครับให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ID ไลน์นะครับให้พิมพ์คำว่า @piti31 แล้วก็กดค้นหาครับแล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ